ก็กาบสวัสดีนะครับวันนี้ผมก็จะมาสอนนั่งตั้งไอวอนะครับคือสเตปนะครับเป็นสเตปคนที่เล่นสามนิ้วแต่กดปุ่มยิงซ้ายไม่ติดนะครับมันจะขึ้นว่าตำแหน่งผิดพลาดเนาะก็เอาสเตปนี้ไปใช้ได้นะครับก็สเตปนี้เนี่ยง่ายมากๆนะครับเหมือนสามนิ้วเป๊ะเลยนะครับเนาะสเตปแรกนะครับก็ให้ลากขึ้นอย่างนี้ก่อนนะครับให้มันติดมือก่อนให้มันเข้ามือก่อนนะครับให้มันคุ้นมือนะครับกดไอวอลเข้ามือเนาะ นั่นแหละคนถ้าเล่นเกมมีไฟมานานก็น่าจะเป็นแล้วนะแบบตั้งไอวอร์แบบนี้นะครับก็ลองไปฝึกฝึกกันดูสําหรับมือใหม่นะพอสเตปนะครับยิงไปเรื่อยๆนะครับฝึกไปอย่างเงี้ยโอเคให้เรากดนั่งกับตั้งพร้อมกันครับอย่างนี้เราก็ค่อยๆเดินออกมาอีอ๋อผิดพลาดก็ต้องขอโทษด้วยนะครับเกิดผิดพลาดทางที่เิ็กน้อยนะครับก็นะครับสเตปต่อไปนะครับให้เราแบบทำงี้นะนี่กดนั่งกับไอบอพร้อมกันนะครับ แล้วให้เดินออกมาน,ะนั่งกับไอวอลร้องกันแล้วให้เดินออกมานะฝึกอย่างนี้ไปเรื่อยจนเข้ามือนะครับเนี่ยเห็นไหมเวลาเรายิงครับเราดูจังหวะปุ่มยิงยิงขวานะเนี่ยลากขึ้นจังหวะกดไอวอลเราปล่อยนิ้วนะครับปล่อยปล่อยปุ่มยิงขวาไปนะครับนี่ครับมันก็จะเป็นแบบเร็วๆถ้าถ้าทำดีๆก็จะเท่เลยนะครับจะแบบเหมือนลาเต้เลยเนาะนี่แบบนะครับนี่เห็นไหมดูจังหวะช้าๆนะครับเดี๋ยวผมจะทำแบบช้าๆให้ดูนะไปดูกันเลย นี่นะครับดูจังหวะปุ่มปุ่มยิงป่อมนะเวลาผมกดไอบอลผมจะปล่อยเลยนะครับปล่อยตองเวลากดไอบอลเนี่ยผมยิงขึ้นใช่ไหมดูพอเรายิงขึ้นนะครับให้เรายิงขึ้นปล่อยจังหวะกดไอบอลแล้วเราก็กดกดนะครับปล่อยยิงขึ้นปล่อยนะครับให้เราแบบนี้ครับแล้วก็หมุนออกมา่างนี้นะครับก็ลองไปฝึกฝึกกันดูนะวิธีนี้วิธีแบบง่ายสุดแล้วนะครับนี่เห็นไหม จังหวะหนี้ดูจังหวะด้วยนะครับย็งไงลองดูปุ่มยิงขวาผมดีๆนะผมจะปล่อยตอนกดไอวอลนะครับน,นี่เห็นไหมครับก็ลองไปฝึกๆก,กันดูนะก็มีแค่นี้แหละครับก่อนที่จะไปดูอะไรก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับเป็นคะแันแล้วเลยครับไป Look, I just can't relate to you, I just wanna say to you, got you on my mind every time it's like I pray for you, got you on my line, feeling lucky that I made for you. I just wanna cry, cause this love is full of hateful. on your perfume i remember why you said i hurt you And you for the